ทุกวันนี้เป็นเรื่องยากครับถ้าเราเลือกที่จะบริโภคหรือเลือกกินเลือกใช้เฉพาะสิ่งที่มันมาจากธรรมชาติจริงๆ 100% ที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเจือปนที่มาจากสารพิษหรือแม้กระทั่งสารเคมีต่างๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากคำแนะนำของหลวงปู่ครับหลวงปู่แนะนำว่าน้ำค้างเนี่ยมีคุณสมบัติในการขจัดสารพิษออกจากร่างกายของเราวิธีการดื่มก็ง่ายๆครับดื่มแค่วันละ3ขวดต่อเนื่องเป็นเวลาทั้งหมด7วันหลังจากนั้นร่างกายก็จะแสดงปฏิกิริยาบางอย่างออกมาครับบางคนดื่มเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเราท้องเสียบางคนรู้สึกเวียนหัวบางคนคลื่นไส้ปฏิกิริยาร่างกายอย่างนี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นปฏิกิริยาที่ร่างกายกำลังขจัดสารพิษออกจากร่างกายโดยมีน้ำค้างเป็นตัวช่วยถ้าเราถอดใจตั้งแต่การดื่มเพียงแค่ขวดแรกขวดเดียวแล้วเราก็บอกว่าเราพอแล้วเราคงไม่สามารถที่จะต้านทานกับความท้าทายในเรื่องของสารพิษในการขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้เราจะไม่พบกับความโชคดีเลยถ้าเราไม่ทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่หลวงปู่ให้คำแนะนำกับพวกเราเอาไว้ครับ